จากสถานการณ์ตามแนวชายแดนมาดูเหตุปะทะในสวนยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะตอนนี้กลายเป็นพื้นที่พิพาทระหว่างคนสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่เรียกร้องที่ดินทำกินส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นชาวบ้านเป็นคนงานกรีดยางในพื้นที่ค่ะเรื่องนี้บานปลายจนเกิดเหตุปะทะมีทั้งคนที่บาดเจ็บรวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินจนเจ้าหน้าที่ต้องจัดกำลังเฝ้าระวังเป็นพิเศษป้องกันเหตุรุนแรงซ้ำค่ะ เพิงพักชั่วคราวหลายหลังกลางสวนยางพาราของการยางแห่งประเทศไทยหรือกยท ในพื้นที่ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชถูกรื้อถอนทำลายค่ะ หลังจากเกิดเหตุปะทะกันของคนสองกลุ่มเมื่อสามวันที่ผ่านมาจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสิบสี่คน โดยผู้ขัดแย้งสองกลุ่มกลุ่มแรกเป็นกลุ่มที่เรียกร้องที่ดินทำกินจากหลายจังหวัดเข้ามาครอบครองพื้นที่ของกยท โดยอ้างว่าพื้นที่นี้หมดสัมปทานแล้ว ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มลูกจ้างที่รับจ้างกรีดยางของกยท รวมถึงชาวบ้านที่ไม่เห็นด้วยกับการเข้าครอบครองของกลุ่มที่เรียกร้องที่ดินทำกิน โดยพวกเขามีความพยายามที่จะเข้าขับไล่ให้ดำเนินคดีอย่างต่อเนื่องค่ะแต่ยังไม่เป็นผลจนเกิดการใช้กำลังเข้าทำร้ายกันเกิดขึ้น ตัวแทนกลุ่มที่เข้ามายึดครอบครองพื้นที่สวนยางของกยทบอกว่าเข้ามาจับจองสวนยางหมดสัมปทานประมาณสี่เดือนแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีผู้นำท้องถิ่นบุกรุกเข้ามารื้อถอนที่พักซึ่งพวกเขามองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุและไม่ได้รับความเป็นธรรมในทางคดีจากตำรวจในพื้นที่
โดยกยทได้บุกรุก เทเขาวัน เทเขาวันคือป่าป่าไม้ป่าไม้แห่งชาติ และถือกรรมสิทธิ์เป็นของตัวเองโดยโดย โดยทิศที่ พื้นพื้นพื้นดินนั้นยังเป็นของป่าไม้
ครับ
แต่กตท ยึดว่าเป็นของเขาใช้อำนาจรัฐ ทำลายประชาชนบุกรุกประชาชนปล้นทรัพย์ ทำลายทรัพย์
ขณะที่ตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสาเหตุการปะทะค่ะเกิดจากแกนนำฝ่ายคนที่เข้ามาครอบครองสวนยางปลุกระดมให้คนในกลุ่มต่อสู้ไม่ยอมถอยออกจากพื้นที่จนเกิดการปะทะกันกับกลุ่มคนงานของกยท ซึ่งมารับจ้างกรีดยางรวมตัวกันผลักดันผู้ที่มายึดครองสวนยางให้ออกไปเนื่องจากขาดรายได้มานานหลายเดือน
ที่มาตั้งม็อบที่มาชุมนุมกันน่ะ หลักกรีดยางของ ในพื้นที่นี้เลยครับไปพบหลักฐานเมื่อวานทางกระสอบน้ำยางทางขี้ยางทางทั้งที่ไส้น้ำยางครับมีกรีดยางได้พบหมดเลยเข้ามาหลักกรีดยางในนี้ซึ่งพอชาวบ้านที่มากรีด เขามีการคู่ว่า ให้กลับไปเลยไม่ให้กรีดแล้ว
หลังเกิดเหตุปะทะตัวแทนจากทั้งสองฝ่ายได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่ร่วมก่อเหตุรุนแรงนะคะ ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่มีการตรึงกำลังเพื่อป้องกันเหตุรุนแรงเพิ่มเติม ด้านนายมงคลภักดีสุวรรณในอำเภอทุ่งใหญ่บอกว่าทางกำนันรายงานให้ทราบว่ามีกลุ่มคนเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่เป็นจำนวนมากค่ะจึงได้มอบหมายให้ปลัดอำเภอนำกำลังเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนไปดูแลความสงบเรียบร้อยแต่ต่อมามีการยั่วยุกันจนนำไปสู่ความรุนแรง หลังจากนี้จะมีการเฝ้าระวังอย่างเข้มข้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุรุนแรงซ้ำอีกค่ะ